ครับกราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องลุงป้าอาวชาว YouTube ที่เคารพรักยิ่งครับ พบกับผมกับพี่น้องกับช่องคนสร้างงานมื้อนี้นะครับ มีรถฝากขายออกมาอีกคันหนึ่งครับ ในงบบ่พอแสนครับเป็นรถเก๋งครับเป็นรถเก๋งราคาบ่แพงครับตัวนี้ราคาบ่แพง สำหรับพี่น้องเขาเมืองใหม่นะครับเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจช่องคนสร้างงานนำเดี๋ยวผมสิกลับหน้ากล้องเมืองพี่น้องว่ารถคันนี้เป็นยี่ห้อหยังนะครับเนาะ ครับตัวนี้เป็นตัว Honda นะครับเนาะเป็นตัว Honda น่าจะเป็นตัว Civic ครับ นะครับรอบคันประมาณนี้นะครับเนาะ รอบคันประมาณนี้เป็นตัว Honda Civic ครับ ตัวนี้เครื่องเบนซินครับพี่น้อง ไฮมากครับแม็กขอบ15ครับ ฟิล์มดำครับฟิล์มดำ ตัวนี้ผมลองขับมึงแล้วนะพี่น้องผมลองขับมึงแล้ว ภาษีกะเต็มๆครับภาษีเต็มๆเลย ตัวนี้ผมลองขับมึงแล้วโอ้ยางนิ่มพี่น้อง เปลี่ยนเกียร์ค่อนข้าง smooth เลย ราคานะครับเนาะสำหรับพี่น้องที่ สนใจ ราคาตัวนี้บ่แพงเดี๋ยวผมให้เบิ่งห้องโดยสาร ข้างในก่อนครับ นะครับห้องโดยสารข้างในลักษณะนี้นะครับเนาะ ตัวนี้หุ้มมาบ่มั่นใจกันว่า เบาะขาดบ่ครับ แต่ว่าตัวนี้หุ้มมาแบบนี้นะครับเนาะ เครื่องเสียงแอร์เย็นนะครับเนาะเครื่องเสียงมีฟังครับเครื่องเสียงมีฟังเป็นเกียร์ออโต้ครับ นี่นะครับเกียร์ออโต้ เบิ่งข้างหลังครับข้างหลังเบาะยังดีๆนะครับเนาะเบาะยังดีๆอยู่เลย นี่ครับ ลักษณะนี้นะครับเนาะ ตัวนี้ผมขับเมื่อนะครับเนาะผมแล่นประมาณ120ครับ120ก็ถือว่า โอเคอยู่ ถือว่าใช้การได้อยู่ สำหรับพี่น้องที่สนใจนะครับเนาะราคาตัวนี้ตั้งอยู่ที่ราคา 65,000 บาทนะพี่น้อง ตามเบอร์โทรที่ผมให้ไว้บ่ไกลส่งได้ฟรีครับอยู่ในเขตรถจอดอยู่เขตอำเภอบำเหน็จณรงค์เนาะพี่น้องเนาะ จังหวัดชัยภูมิพี่น้องสนใจก็ ฝาก กดไลค์กดแชร์นะครับเนาะฝากกดติดตามไว้นะครับเนาะหรือว่าอยากโทรสอบถามเพิ่มเติมเข้ามาต่อรองก็ได้เต็มที่นะครับเนาะกับรถตัวนี้ คือผมได้ทดสอบขับมาแล้วครับถือว่าโอเคครับ ในราคา 65,000 บาทพี่น้องต่อรองได้เต็มที่นะพี่น้องเนาะ สำหรับพี่น้องที่เขาเบิ่งไว้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจช่องคนสร้างงานนะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องคลิปหน้าที่เอารถคันใดมาเมืองแจ้งฝากกดติดตามไว้สำหรับคลิปนี้ขอบคุณหลายครับ สวัสดีครับ